สาวชาล็อตออสตินนะที่ก่อนหน้านี้นะแฟนๆนะครับก็ชินกับลูกสาวผมยาวนะครับแต่ไม่ว่าทรงไหนนะครับก็สวยคุณผู้ชมล่าสุดนะครับเธอนะครับมาหั่นผมสั้นสุดในชีวิตนะครับเพื่อเดินหน้าถ่ายทำนะครับซีรีส์เรื่องดังอย่างหยดฝนกลิ่นสนิมนะครับที่ชาล็อตนะครับรับบทเป็นแพทย์หญิงเชอรันนะครับจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ส่วนพี่อิงฟ้าวราหะนะครับรับบทเป็นร้อยตำรวจโทหญิงตุลนะครับผู้หมวดคนใหม่ประจำแผนกอาชญากรรมนะเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยคุณผู้ชมมีโอกาสเจอสาวชาล็อตนะครับก็ต้องไปถามกันหน่อยว่าตอนนี้นะครับมีแผนถ่ายทำซีรีส์ไปถึงไหนแล้วและบทบาทนะครับอย่างแพทย์หญิงเชอรันเนี่ยทำการบ้านหนักยังไงกันบ้างนะครับไปฟังบทสัมภาษณ์ exclusive นะครับจากดาราเดลี่กันได้ครับ
เตรียมตัวเล่นซีรีส์ค่ะหยดฝนกลิ่นสนิมรับบทเป็นหมอรันค่ะซึ่งตามนิยายเนี่ยหมอรันเขาจะมีความแบบผมสั้นซึ่งผู้กำกับเขาก็ถามความสมัครใจแล้วว่าตัดได้ไหมประมาณไหนถึงจะโอเคซึ่งจริงๆเขาอยากได้สั้นกว่านี้ประมาณแบบเกือบติ่งหูเราก็เลยบอกว่าอุ้ยพี่หนูไม่น่าจะไหวหนูมันจะดูแบบมันจะไม่งามเอาเผื่องานอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าหนูไหวประมาณนี้ได้ไหมก็เลยลองไปตัดให้เขาดูเขาบอกว่าโอเคเริ่มมีความคล้ายคลึงกับเหมือนในนิยายแล้วอะไรเงี้ยคืออยากให้คนดูแล้วก็เห็นภาพหมอรันที่มีชีวิตจริงๆเพราะก่อนนี้คือผมเรายาวแล้วมันจะมีความแบบ คือเขาก็คงอยากได้เหมือนในนิยายอย่างเงี้ยแล้วก็คือพร้อมทุ่มอยู่แล้วด้วยค่ะสั้นสุดในชีวิตเลยค่ะนี้ก็เพื่อซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามนะคะก็เดี๋ยวเปิดกล้องประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะก็มีการเวิร์กช็อปเรียน acting ต่างๆไปเยอะแล้วก็เขาก็บอกว่าเห็นการเขาเรียกว่าพัฒนาการในด้านของคุณหมอมากขึ้นแบบการเป็นหมอรันมากขึ้นก็ถือว่า feedback ดีค่ะจริงๆหนูซึมซับชีวิตการแบบทุกวันด้วยนะเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตประจำวันหนูก็ซึมซับแบบคุณหมอแล้วก็ดูหนังเกี่ยวกับหมอหรือว่าแม้กระทั่งแบบการสวมใส่ถุงมือก็พยายามที่จะให้มันคล่องให้รู้สึกว่าเราเป็นหมอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลายสิ่งหลายอย่างหนูก็มีความแบบซึมซับจากคุณหมอเช่นความระมัดระวังตัวมากขึ้นหรือว่า เขาเรียกว่าคิดวิเคราะห์ต่างๆใช้ความสะอาดความปลอดภัยด้วยค่ะปกติก็เป็นคนสะอาดอยู่แล้วด้วยค่ะอันนี้ไม่เลยไม่น่าห่วงเท่าไหร่ค่ะหนูถามเขาแล้วว่าพี่คะถ้าสมมติว่าช่วงศัพท์หมอทำยังไงได้บ้างซึ่งพี่ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะให้คุณหมอจริงๆอ่ะเป็นคนพูด dialogue มาให้แล้วให้เราฟังซ้ำๆว่าศัพท์เพราะว่าเวลาเราคุยกับหมอคุยกับตำรวจเนี่ยจะใช้ศัพท์คนละแบบหมอคุยกับหมอก็จะมีศัพท์หนึ่งหมอคุยกับตำรวจหรือว่าคนทั่วไปก็จะเป็นอีกศัพท์หนึ่งซึ่งเราก็ต้องแบบสวิตช์ให้ได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าต้องใช้ความจำเยอะเหมือนกันค่ะโหหนูไปดู ชันสูตรอะหนู blank แล้วก็นิ่งแบบของจริงเขาให้เลือกระหว่างแบบดีๆทุกอย่างเห็นแบบทุกอย่างของมนุษย์ที่อยู่ข้างในจริงๆเห็นตั้งแต่หัวจรดเท้าจนหนูแบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยกลัวอยู่ค่ะแต่ว่าณวันนั้นคือด้วยความที่ว่ามันถึงจุดที่แบบกลัวสุดๆแล้วมันกลายเป็นแบบปิ้ง Blank พอ blank เสร็จเราเริ่มอยากรู้วิธีการและเริ่มเดินเข้าใกล้คุณหมอ แต่เราจะไม่ดูผู้ที่นอนอยู่นะคะเราจะดูวิธีการจับมีดหรือวิธีการจัดกรรไกรหรือว่าวิธีการหั่นชิ้นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูเฮ้ยพูดน่ากลัวมากเลยอะแต่มันคือเรื่องจริงที่เราไปเจอมา ซึ่งเราก็มีการลองมีอะไรเขาก็แบบเออก็ดูเป็นหมอดีนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดือนนี้ค่ะเราก็ถ่ายยาวๆไปน่าจะ on ประมาณเกือบปลายปีค่ะให้รอติดตามดูก็จะเห็นพัฒนาการด้านการแสดงเฮ้ยต้องเรียกว่าหมอรันค่ะ ถ้าเรียกชาล็อตนี่ไม่หันแล้วค่ะ
ชาล็อตชาล็อต ใครเรียกหมอรันคะ
ค่ะค่ะอ้าวสวัสดีค่ะอ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะตัดต่อเลยนะคะ
ชันสูตรเลยนะคะ รอไหมคะ